มีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านเพื่อน
ค่ะ
ช่วงสักสี่สาห้าทุ่มก็เลยบอกว่าอู้ดูไม่ปลอดภัยจังเลยจะไปพึ่งคุณตำรวจ
อืม
ก็ไปโรงพักโรงพักเนี่ย <coughs> จังหวัดที่พูดถึงนี่คือกาฬสินธุ์นะโรงพักก็คือสภ.เมืองกาฬสินธุ์นะก็ไปถึงไม่มีตำรวจสักนายเดียวมีตำรวจนอกเครื่องแบบหนึ่งนายแต่ไม่ได้ทำหน้าที่รับแจ้งความเขาเลยกลับมาด้วยใจที่บอบช้ำแล้วก็เหมือนกับอัดคลิปลงโซเชียลระบายความอัดอั้นตันใจนะครับ
เสียใจมาก คือ
ที่ว่าบกพร่องนั่นบ่ได้
บกพร่องหน้าที่ครับ เสียใจ บอกเลย สถานีตำรวจเมืองกาฬสินธุ์
เออถ้าตำรวจไม่อยู่ไม่กลัวโดนโจรขโมยของเหรอ เออนี่โรงพักนะเออคงไม่กล้ามาขโมยหรอกมั้งเขาก็เลยบอกเนี่ยเขาเสียใจมากตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์ละเลยหน้าที่มาแจ้งความร้องทุกข์ไม่มีเจ้าหน้าที่แผนกไหนมารับแจ้งความเลยในคลิปจะเห็นตำรวจนอกเครื่องแบบอยู่นายเดียวแต่ก็ไม่ได้ทำหน้าที่รับแจ้งความเขาก็ต้องเดินทางกลับไปพร้อมกับบันทึกเสียงเหมือนกับน้ำตารื้นอ่ะเนี่ยมีมีนอกเครื่องแบบอยู่นายหนึ่งก็ ถามอ่ะแล้วเขามีเรื่องมีราวอะไรเขาบอกคือเนี่ยมีคนบุกรุกเข้าไปในบ้านเพื่อนเขาช่วงเวลาสี่ถึงห้าทุ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยจะไปแจ้งความ
อืมเอาต่อมาคุณผู้ชมหลังจากที่มีการโพสต์คลิปลงในโซเชียลช่วงที่ผ่านมาทีมข่าวติดต่อไปยังพันตำรวจเอกอิทธิเดชสุนทรท่านเป็นผู้กำกับการสภ.เมืองกาฬสินธุ์แล้วก็ถามว่าเอ๊ะท่านผู้กำกับวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับฝั่งผู้กำกับบอกว่าผมยังไม่ทราบเรื่องนะแล้วก็ให้ข้อมูลอะไรไม่ได้ก็ยังไงเดี๋ยวขอตรวจสอบคลิปก่อนหากพบว่าตำรวจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ถ้ามีความผิดแบบนั้นจริงๆเนี่ยทางผู้กำกับบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดค่ะ
อันนั้นคือผู้กำกับมาถึงระดับผู้การไปเลย
อืม
อ่ะ
พลตำรวจตรีตรีวิทย์ศรีประภาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์บอกเรียกมาแล้ว ตำรวจที่อยู่ในคลิปแล้วก็หัวหน้าพนักงานสอบสวนต่างๆเนี่ยร้อยเวรที่เข้าเวรมาสอบถามซิว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
นะคะ
แล้วเขาบอกว่ายังไง
เออเขาบอกว่าวันนั้นน่ะ
น่าเศร้าใจไปอีก
ใช่คือมันมีการจัดงานคอนเสิร์ตการกุศล
ใช่
ของตำรวจกาฬสินธุ์ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งก็เลยคาดว่าตำรวจสังกัดสภ.เมืองกาฬสินธุ์ไปร่วมงานไง
อ่า ก็คือหมายถึงว่าถ้าจะแจ้งความให้ไปตรงนั้นเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่ คือตำรวจไม่อยู่เพราะตำรวจเนี่ยไปร่วมงานนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งเลยทำให้ไม่มีใครอยู่ที่โรงพักเอาทีนี้ประชาชนก็บอกว่าอะถ้าถึงจะมีงานอะแต่ไม่ใช่ไปหมดทุกนายไหมแล้วทิ้งโรงพักเลยเหรอ
่
ถูกไหมล่ะอย่างน้อยก็ต้องมีงานบริการประชาชนที่อยู่โรงพัก
เพราะว่า เหตุด่วนเหตุร้ายอ่ะมันเลือกเวลาไม่ได้จะบอกอย่าอย่าเพิ่งเกิดเหตุตอนนี้นะอย่าเพิ่งทะเลาะอะไรกันนะเพราะว่าตำรวจไม่อยู่อย่างนี้มันได้หรือ
นี่ไงนี่นี่มีอยู่หนึ่งนายนี่ไง
แล้วทำไมผู้กำกับไม่รู้แต่ผู้การรู้อ่ะ
เอาเรียกมาตรวจสอบแล้ว
แต่ผู้กำกับไม่รู้เรื่องนะ
โอ้ก็ไม่รู้อ่ะจริงๆมันก็ต้องรายงานตามลำดับชั้นขึ้นไปอะนะ
งงไหมล่ะ ก็งงอะสิ
อ่ะ
แหมคุณรู้อะแหละคุณกฤษดาคุณรู้
รู้ว่าอะไรรู้ว่าต้องไปแจ้งความที่สถานบันเทิงที่มีคอนเสิร์ตการกุศลเหรอ
คุณรู้อยู่ เอ้ย ไม่ใช่แบบนั้น
เออ
ยุคนี้เขายังมีคอนเสิร์ตการกุศลอีกเหรอ
อ้าวก็เขาบอกเขามีอ่ะเขาจัดอ่ะนะอ่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ